โอ้
สายเกรียนด้วยเนี่ยมาดู
นะ
โดนเดโวไปตายเลยอะ
โอ้ย เอออย่าโยนกูแล้วกัน โยนใครก็ได้ ที่ไม่ใช่กู
ดีก็ปิดช่วยเหลือแล้ว
เออ <laughs> อันตราย
ใครออกขวดอะใครออกขวดไม่ใครออกขวด
นี่เอารีมานาดีอะพี่
เฮ้ยโอ้โหดูนี่ดิไมดัสดิโน
เดโวจะออกขวดไหมถ้าออกขวดพี่ได้ออกอย่างอื่น
นมเรืองแสง
ไม่ออก
ไม่ใช่นี่หว่า
ออก
หินเรืองแสง นี่มันหีบิน
เอา
ไม่ใช่แล้ว
เอาเป็นเรื่องแสงนะ
โอ้ย นี่ดูดิ นมมันเรืองแสงไม่ใช่มันถือหินอยู่
เออเยโดอันนั้นจุกหรือเปล่าเป็นจุกหรือเปล่า
เฮ้ยโคตรเท่เฮ้ยมันสู้นมกูไม่ได้หรอกมึงดูด้วยนมกูบึ้มบึ้มกว่า
ควายนมใหญ่กว่าเหี้ยเห็นชัดเลย
นมกูใหญ่กว่าเว้ยมันทำอะไรกันเนี่ยเขาจะบวกกันแล้วกูยังมา
เอ้า
อะไร
นั่งดูนม
อ่ะ ไม่ทราบ
เออดูนมอยู่
ดูนมอยู่ไอ้ดูนมคาราดูนมคาราเมลลี่แป๊บนึง
แต่ละองค์
เฮ้ยนมคาราเมตี้ก็เฟี้ยวเฮ้ย
แต่ละองค์
อ้าวเจ็บแล้วโอ๊ย
เจ็บอุ้ยเจ็บ
เอาดิเอาดิเอาดิ
ไม่อัพตันโอ้โหเยอะพลาดหรอกกูตายด้วย
แต่ละองค์ไม่ไหวเลย
โอ้
กูจะมาเกียนพวกมึงไงกูเลยอัพโยน
ย
เข้าใจไหมเข้าใจไหม
กะเกียนดูดปืนของมึงอะ
เฮ้ยตาเลย เฮ้ยแม่งไม่เกรงกลัวผมเลยวะเฮียกูตัวดึงไอ้สัสไม่มีที่หลบกันเลยเนี่ย
เฮ้ยดูดิเฮ้ยยังเปาหอไอสัตว์โดนกูแล้ว
เรียบร้อยตาย
โอ้โหเรียบร้อยโอ้โหถังขยะใส่หัวไปกูดิ หนึ่งที
เย็ดโลกนั่งเล่นไร้สัตว์
กูรู้สึกแม่งไม่เกรงกลัวต่ออำนาจมืดกูเลย
นอนเล่นไม่ถนัดเลย
<laughs> มึงชิลขนาดนั้นถึงกับนอนเล่นเลยอะ
กูก็นอนเล่นตลอดอ่ะไอ้เหี้ยขี้เกียจ
จะ ชิลใช่ไหมมึงจะขี้เกียจอะไรขนาดนี้มึงเลิกเล่นเตะนอนได้แล้ว ปิดคอมแล้วไปนอน โอ้ยมันมาอีกแล้วแต่ละตัว กูเกรงกลัวแม่งทุกตัว
เหนียว หมดไป
อืมยิงกัน
เฮ้ยคนใครเฮ้ยซื้อมาสักให้ผิดคน
เฮ้ยปวดกู เฮ้ยกู เฮ้ย ปวดกู
ไอ้ผิดคน
เฮ้ย ปวดกู
ไอ้ผิดคน
เฮ้ยปวดกู
เอ้ยไพโลคิว โอ้โหเมื่อกี้กูยังแหลกอยู่เลยมันคิวได้ไงวะเนี่ยกู เฮ้ยโอ้โห
ไอ้คนผิดคน
อ่านเลยแม่งไม่ให้คืนด้วยอ่ะโอ้โห
คิวดิ
เหี้ย600 แพงแพง
โอ้ยโอ้โหเกือบตายเค้งเกือบตาย คาราไมลี่อยู่ไหน โอ้โห ไมดัสอีกทีเพื่อนอีกทีเพื่อนไมดัส โอ้ยไมดัสเกือบได้สองตัว เกือบได้แค่คำว่าเกือบ
เฮ้ยไม่คืนควรหน่อยอ่ะ หรือจะให้โดนด่าหรือว่าไง
<laughs> ใครเอาขวดอ๋อ โนแมดนะ
แพ้ไม่คืนใช่ปะ
ไอสัตว์
โนแมน
ไอสัตว์ไม่คืนใช่ปะกูแจกด้วยอ่ะ
ขอขวด
เฮ้ย
อ่า
ใจเย็นเพื่อน
สภาพนี้ชัดเลย
เหี้ยเล่น
แฉกเฉย
เลยวะ
แจงคืนขวดเธอ
เดินแจกด้วยไอ้เหี้ย
คนไทยด้วยกันอย่าทะเลาะกันเลย
ไม่ได้หรอก
น่าแต่ไม่ใช่แม่งต่อมา
เอาไปใส่หน้า โอ้โหไม่โดน ตันที่อะไรเนี่ย ไม่โดนไอ้เหี้ยอะไรของกูเนี่ย ไปแล้ว กูโดนคีบตีตาย
เกมนี้แพ้ไปเถอะ ดีใจด้วย
เริ่มใหม่เริ่มใหม่เริ่ม
ผมกดให้อ่ะ
มันคงจะเริ่มอ่ะ
ก็เหมือนตาเราแก เราทำกับเขาไว้ยังไงอ่ะ เราไม่เปลี่ยนเหมือนกันเราไม่กดเนี่ยตอนนี้ที่มันได้เปลี่ยนก็ไม่กดเหมือนกันอ่ะ
ไอ้ เหี้ยโนแมนไม่คืนขวดมันเกลียนนะ
แพ้ไปไอ้เหี้ย
เฮ้ยโนแมนคืนขวดดี เพื่อนเพื่อนแจกแล้วเห็นไหมเนี่ย
ไอ้นี่เราสามคนแจกแม่งเลยเดินแจกไปสามคนยังไงเกมก็
เฮ้ย แจกเดินแจก
แจกแจกไปเลยสัตว์
แจกแจกแจกอยากเห็นหน้าตัวละครอยากเห็นนม เกรียนไอ้สัสคลิปนี้เกรียน กาเกรียนดูดปืน เฮ้ยขอดูนมหน่อย ขอดูนมหน่อยขอดูนมหน่อยเร็วขอดูนมหน่อย เฮ้ยโหคารามิตี้ขอดูนมหน่อยก็ไม่ได้ขี้งกจังเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเค้งเค้งรอเราด้วยเค้ง เค้งรอเราด้วยที่รัก เฮ้ยโอ้โหไม่ตั้งใจคิวเพื่อนกูขอโทษ
ตั้งใจคิวไหม
กูขอโทษ กูขอโทษเพื่อนไม่ได้ตั้งใจคิวเพื่อน เพื่อนมานี่ก่อนเพื่อน เพื่อนไปไหน
ก็
<laughs> เพื่อนไปไหน
ประมาณ
ดับ
ชั่วโมง
ไอ้เย้ยคิวเฉย
เราสายบวกเน้นป้อม
เอออย่างเงี้ยไอ้สัตว์ดูดิ
เฮ้ยฟาร์มป้อมฟาร์มป้อมเร็วเดี๋ยวป้อมไม่แตกฟาร์มป้อม
เฮ้ยเหี้ยเวลขึ้นเลยว่ะไอ้สัตว์เดินแจกอะเนี่ย
ใครไม่ได้โนแมสที่มึงชื่อเฮียอะไรเนี่ยมึงจำชื่อพวกกูไว้
เออ
สัตว์ตามหน้าเจอเลยนะเฮียกดวิ่งยับ
ชนะเพื่อน ชนะอยู่แล้วเชื่อเราฟาร์มป้อมแล้ววิ่งฟาร์มป้อม
ควยกูเล่นดีๆเลยหรอไอ้เหี้ยเดินไหนสัตว์ ควย พวกกูมาสามไอ้เหี้ยดูดิว่ามึงจะทำอะไรได้
เฮ้ยสัตว์รอกูแป๊บนึง กูมาแล้ว กูมาช่วยพวกมึงแล้วมึงรอกูก่อนกูมาช่วยมึงแล้วกูมาช่วยมึงแล้ว
ว้ายควายโดนในโบราณเฮียคนลานดีอ่ะ
นกตายสัตว์
โแบทโดนเดโวลาเฉย
ใจเย็นไม่ต้องหนีไม่ต้องหนี เอาตายเฉยโทษที
เหี้ยถ้าชนะนี่คือโคตรตลกอ่ะกูพูดเลยกูเดินแจกขนาดเนี้ยคือฝั่งแม่งโคตรกากอ่ะกูพูดเลย
เออโทษทีถ้ามันเล่นดีๆแม่งคงชนะอยู่
ยังไงก็ชนะไอ้เหี้ยถ้าเกิดเล่นดีๆอ่ะกูพูดเลย
เฮ้ย ลงดิ
แต่เราแจก3 คนนะจะเอาอะไรไปชนะ
เล่นกาเกียนอ่ะ โนแมนเอามัน กูรัดโนแมนมันทีนึง นี่รัดไม่ได้ เฮ้ยข้าขออยู่กลุ่มเองด้วยข้าขออยู่กลุ่มเองด้วยโอ้โหตายเป็นผงชุรีดิน แม่งคงบ่นอ่ะยี่อะไรกูเนี่ย ใครขอเข้าดูเข้ามาดูเลยเดี๋ยวให้ดูแบบเน้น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  เข้ามาดู เข้ามาดู เน้นเน้น เน้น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 มาแล้วมึง โอ้ทำดี <laughs> วิ่งไล่วิ่งไล่ รอด้วยรอด้วย รอด้วย อือหือ เออคันแมรี่ไม่ตาย เอาแจกเพื่อนแจกเพื่อนชีวิตนี้แจกเดียว
1 เมษาได้ดูเว้ย ฟาสสี่เหลี่ยม
โอ้โห
ใครซีเรียสอ่ะนี่กูเล่นแบบไม่
กู
อะไร
ซีเรียส
ให้แล้วให้เข้าฉายแล้ว
ยืนแบบ โดน โดนแม่งตีเป็นไก่เลย เพื่อนเร็วมาขึ้นมาหิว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  หิวหิว หิวหิวอะไรกัน
แล้วเรากดแทนเราได้เงินโคตรเยอะ
ตาย
ขนาดมึงแจกมันยังตายเลยขนาดเนี้ยฝั่งมันอะ
เหตุเกิดเพราะขวดไอ้สัส เหตุเกิดเพราะไม่คืนขวดไอ้สัส โคตรร้ายแรงอะเหตุการณ์เนี้ยจงจำไว้นะครับ
เรื่องที่ร้ายแรงมากเลย
ใคร ใครใครคืนขวด
การแย่งขวด
ใครขโมยขวดเพื่อนไปจงคืนไม่งั้นจะเจออย่างนี้
ไม่รู้จัก ตบกูยังลูก
เห็นรู้จักตบกูยังลูกนะคอมบอก นะคอม โอ้โหตายรักกู เค้งต้องตายไอ้สัสเอาเค้งให้ตาย เออตายก่อนเอามัน โอ้โหเอาให้แม่งอิ่มไอ้สัตว์เอาให้แม่งอิ่ม โดนเค้กโดน
อ่าฮะ ใช่แล้วมา
อิ่มยังเพื่อนอิ่มยังฝั่งนู้นน่ะอิ่มยัง ไอ้เหี้ยเล่นที่อะไรกันเนี่ยเออตาย
เด็กๆไปน้อง
เฮ้ยโหคิวตั้ง5ตัวสู้ได้เด้
นี่บ้าหรือเปล่า โอ้ไม่รู้จัก ตบกูยังลูก
อะไรนึงเฮ้ยไอ้เหี้ยหลบดิไอ้ใครยืนอยู่ตรงเนี้ยแล้วเฮ้ยใครกดแชร์ลิงดิ สัตว์เดี๋ยวกูซื้อเองเลย ใครว่าเป็นคนซื้อวะ กูจะเอานกไปเล่นสักหน่อย
หาตีใหม่
กูซื้อเองได้วะ
ตัว
นกใครนกมัน โอ้โหยังตายคิดดูดิ โดนกูวอลแคลรี่ อะไร อันไหนนกกูวะเฮ้ยนกมี2ตัวไอ้สัตว์เย็ดแม่
เออแต่นกไอ้สัตว์
ซื้อนกเล่นไอ้สัตว์กูจะเล่นนก
แต่เออว่ะไอ้เหี้ยเข้าใจว่ะ
กูจะเล่นนกกันนึง กูเปลี่ยนตัวนกก่อนไอ้เหี้ยตัวนั้นเหรอ แหมมาแล้ว คิวมันคิวมันเพื่อนคิวมันเย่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 คิวมันคิวมันเพื่อนคิว ไอ้สัตว์กูส่งตัวน้อยแล้วแม่นแม่น สัตว์เดี๋ยวกูไปหลอยป้อมก่อนใจเย็นเฮ้ยเดี๋ยวกูไปหลอยป้อมให้ วิ่งป่วนวิ่งป่วน นกเยอะไอ้สัตว์ สัตว์นะดิสัตว์กูหลอยป้อมเดี๋ยวกูหลอยป้อมก่อน เย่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 กูอยู่ตรงป้อมมึงเย่เย่ เย่เย่กูอยู่ตรงป้อมมาดิมาดิมาดิอยู่ป้อมอยู่ป้อม อยู่ป้อมโว้ยอยู่ป้อมโว้ยมาเร็วเร็วอยู่นี่ ฮัลโหลอยู่นี่อยู่นี่ โอ้ยไอ้โคตรเกลียดอ่ะ เฮ้ยมัน พิมพ์ยังไงวะพิมพ์ทุกคนกดอะไรวะ รู้ปะ
เดี๋ยวกูออกอายให้ด้วยไอ้สัตว์
เอ้ยกดพิมพ์ทุกคนไงอ่ะจาก นี่มันพิมพ์ในทีมไหมอ่ะ เปลี่ยนไงวะ
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเปลี่ยนไม่ได้เอ้ยเอ้ยเอ้ย โอ้โห กลัวนกมาฟาร์มไอ้สัตว์เร็ว แม่ อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โหนกตายสัตว์
ไอ้แจกเลย
งานแจกไอ้สัตว์ เอ้ยนึงกูซื้อนกอยู่ไอ้สัตว์ใจเย็น โอ้โหเมื่อกี้ไม่หาเลยไม่มีใครเอาแปลนกกับกู
1,300
โอ้โหโอ้โห
น้องนะ ลองนะลอง ไอ้เหี้ยแม่ง
โชเฮเฮโชเฮเฮโชเฮ
ไม่นะบอกให้ออกดาบทองแจกเลยไอ้เหี้ย
โชเฮเฮ้ยเฮ้ยออกดาบทองออกดาบทองออกดาบทองแจกออกดาบทองแจก กูมีตังค์กูมีตังค์ ดาบทอง เดี๋ยวแจกดาบทอง เอาดาบทองไป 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 กูให้
5 วิขาดยืนนิ่งเลยอ่ะ
โอ้โห
ไอ้ดาบทองตกเว้ยดาบทองตกไม่ได้
ยิงนกยิงนก
ไหนอะ
ข้างล่างข้างล่าง
เก็บแล้วแจกเลยอ่ะ
ข้างล่างเต็มเลย กูบอกแล้วใช่ไหมอย่าดื้อ ข้างล่างเต็มเลยในดาบทองเนี่ยเอาไปแต่เวลาบูอายไปละ กูยังมันกับนกอยู่
เหี้ยไม่ได้ก็เล่นกับเราด้วยไอ้สัตว์เอ้ย
ไม่ดัดไม่ดัด มาเว้ยเอ้า ไม่บินนี่บินนี่เพื่อน นี่บินแล้ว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 
ไอ้ดาบทองตกไอ้ดาบทองตกไอ้ตายเลย
เนี่ยดาบทองตกของจริงอ่ะ
เนี่ย
เนี่ยมันไม่สังเกตหรอไม่ให้สังเกต
ตายไอ้ตรงเอ้ยนกกูไปไหนอ่ะนกกู
ไอ้สัตว์เอ้ย
นกกูตายเฮียนกกูตายเลยไอ้สัส
กลับโอ้ยเนี่ยดูตกเห็นนะเห็นนะ มันก็ไม่มา
โอ้โห เอาดูมตกดูมตกเฮ้ยดูมตกเก็บดิ ยืนนิ่ง เอาเหี้ยอะไรอีกเดี๋ยวซื้อแจก
วิสาโคตรเถื่อน
เหี้ยทีเดียวร่วงเลยสัตว์
โอ้ยเจ็บ ตาย
Legion barrack has been destroyed.
Let's get to it.
ตอนแรกอะสู้ไหวเหี้ย
แล้วตอนเนี้ยโอ้โห
กูต้นทาง
เฮ้ยโอ้โหอายตกอายตก โอ้โห กูตายอีกแล้ว กูไม่ต้องเกิดกันเลยทีเดียว โอ้โหดึงเข้าบ้านเดียว ไม่มีตัวตัน โอ้โหแม่งยิงทีเดียวตายอ่ะ โอ้โหดูมกี่ช่องเนี่ยไอ้สามช่อง
ดูสองอัน
ดูสองอันไอ้สัตว์เอาไม่ได้ว่ะ
แข็งเตะ
อุ้ยไม่ แข็งเก็บ
เจ๊แข็งดูสี่อัน
อ่าแข็งดูสามอัน
ไอ้สามอัน
แน่นอน
โอ้โห แค่ดูคนละอ่านสามอันเลยค่ะ
แจกเลยเนี่ย มาแจกดูมแล้วเนี่ย บอกแล้วเหตุเกิดจากการที่เอาไม่เอาขวดคืนเพื่อนนะครับกดแล้วไม่คืนขวด <laughs> โอ้ อย่าไปทำกับคนอื่นนะครับ
รู้
Fantastic.